ปัญหาดันดินยกไม่ค่อยขึ้น เห็นไหมเนี่ยว่ามันหายไป
จ้ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันหลังทำ
ดันดินยกไม่ขึ้นค่ะ
เห็นไหม
อ่ะงาน handmade
อืม ถ้าเข้าลงกลึงมันจะสวยกว่านี้
อันนี้งาน handmade คือทำยังไงอ่ะ
อืม ทำมือไงพอกแล้วก็เจียแต่งให้มันพอดีกับรู
อ่ะแล้วหลังใส่นี่ค่ะ
อืมนี่มาดูนี่ ให้มันพอดีกับรูเนี่ยครับ มันจะไม่หลวมที่แรกมันหลวมใช่เวลาโยกมันจะพอดี
ที่แรกมันหลวมมากใช่ จ้ะ
แค่นั้นครับมันคือคือมันจะไม่หลวม
ยังไม่ทันถ่ายเลยอ๋อจ้ะ
เดินมานี่แสดงว่ามันต้องพร้อมแล้วนะครับ
ยัง อ่ะพูดเลยค่ะ
อันเนี้ยของเก่า มันขาดอันนี้เราเปลี่ยนของใหม่ให้ใหม่ นะครับโอเคเดี๋ยวเราเอา เคเบิลไทรัดสองอัน กันน้ำเข้าแค่นี้จบใช้ได้ปกติปั๊บ
ยังไงคะเอามาใส่อย่างนี้เหรอ
จะอยู่นี้
โอเค
เดี๋ยวเราไปสวมเข้าตัวรถแต่ก่อนจะสวมเราต้องรัดมันก่อน
สวยงาม สองอันสองคันนะคะ handmade เจีย
ลองดูสายรัดก่อน
มันจะรู้ได้ไงเนี่ยมัน แน่นหรือเปล่า
เห็นบอกว่าทนเพี้ยกระโดดเลย
เพียกระโดดไม่ค่อยสักเท่าไหร่เลยดวงงำเลยไง
โอ้โหหน้าต้นไม่น่าดูเลย พอตอนนี้ไปดูที่นะโอ้โหมีแต่หลวง
ของอาผมก็ทำไม่ได้วะมันโดนหนาวโดน
แล้วไม่ชอบปุ๋ยมากนะตัวเนี้ยที่โลกเนี่ยที่ชอบเลยปุ๋ยมันเยอะมันออกมาห้ามใส่เยอะเลย
อืม
เกี่ยวก็ไม่ต้องแก่มากเหลืองพระพึง
ไม่ต้องแห้งนะ
อืมไม่ต้องแห้งเหมือนตรงนี้ตกแปดห้านี่ไม่เป็นไรแล้วน้ำหนักดี อ่ะมันเป็นในตัวนี้มันก็ดีเหมือนกัน
มันจะเขียวอย่างนั้น
เป็นตัวเสริม
ใช่
ช่วย ข้าวสมบูรณ์ ล้มล้มเยอะไหม
ไม่ค่อยอะนะ
ไม่ล้มครับ
อันเนี้ยมันจะทำให้ต้นแข็งด้วยนะนะ
ลองทำดูไม่เคยทำด้วย
แต่กันเนี่ยเขาก็ทำดูกันนะโอ้โหอวดเดียวแล้วเขาว่า ปิดกันนะ
นาเขาหนูกะว่าจะไปตากกันแล้วเนี่ย
ซื้อพันถุงดีกว่า
หนูว่าจะไปตากกันเองไงจ๊ะ
ไม่ใช่มันมีอันหนึ่งที่มันดีไงอันเล็กนะ
ถุงแล้วมันแน่นอน จะประหยัดไปหน่อยนึงที่เราล่อนที่เราล่อนกันประมาณประมาณเท่าไหร่ร้อยร้อยห้าบาท
ร้อยร้อยสิบบาท
ที่เราจ้างเขาคัดอะเหรอจ๊ะ
ถังนะตกถังละร้อยสิบบาทห้าบาท
ถังละ ข้าวเราเอง
เราเองที่เราตากกันนะ
ร้อยที่คุณร้อยเท่า